แนวสายไฟกันนี่แหละ น่าจะเจอละ
อ๋ออันนั้นตอนนี้มัน เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนเนาะ ครับ
ได้ยินพี่แต่มันเหมือนอยู่ข้างหน้าผมอ่ะ
ตอนนี้มันเหมือนอยู่ข้างหน้าพี่เดินลงมาข้างล่างเลย
วันนี้แยกที่ผมไปไหนขวาซ้าย
อ๋อตอนนี้พี่อยู่โคนมะขามต้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่พี่ต้น
เดี๋ยวผมขึ้น
ต้นมะขามเลย
เดี๋ยวผมขึ้นไปรับเดี๋ยวผมได้ยินเสียงผมแล้วเดินวิ่งลงมาแล้วกัน
ครับครับ
ครับผมอยู่ตรงนั้น
ดีนะสัญญาณโทรศัพท์ยังมี
กำลังอยู่ตรงต้นมะขามใหญ่เลยให้รออยู่นั้นมาถึงแยกแล้วแยกเข้าแพ้แล้ว
แยกของแพ้เลยเองอะไร
มา
อ๋อต้นมะขามอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
เดี๋ยวถ้าเล็กเข้ามาป่ะเดี๋ยวพาออกธรรมทุนเลย
อ๋อจะพาขึ้นธรรมทุนนะ
ออกธรรมทุน เอาไง ขึ้นเราขึ้นมาก่อนแล้วไงก็ เดี๋ยว เล็กมารอ
สองครับสอง
อ๋อโอเคครับ ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นพี่แล้ว
แต่ว่าทำรอนะเดี๋ยว รอมันมาสองคนเดี๋ยวพี่จะออกไปให้ อยู่ มาแบบกู้ภัยใครไม่รู้คน ใครไว้ ตอนนี้มาถึงนี่แล้ว เดี๋ยวเล็กมารอที่ธรรมทุนแล้วกันเอางี้มารับคน ที่วัดธรรมทุนนะไอ้ต้นมะขามทางเข้าป่าตรงนั้นนะ เรียบร้อย
เจอแล้วเจอแล้ว พี่เดินมายังไงพี่เดินหลังกี่โมงครับเนี่ย
3:30พี่
3:30
พี่นะ
ครับมีอยู่พี่
คนกลับมีหินเป็นชันใช่ไหม
ที่เป็นนกแก้ว
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ที่ออกตรงสนามตะกร้อ
เจอแยกแล้วพี่ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขานี้มาเรื่อยๆคือเรียกเนินสกายใช่ไหมที่มีหินก้อนใหญ่ๆสวย เนี่ยถ้าพี่กลับนี่ก็วนนี่มันก็ออกซ้ายกลับบ้าน
อ๋อ
เนี่ยครับไปเดี๋ยวผมไปส่งเดินไปก่อน
ไปช่วงกี่โมงอะพี่
ไป3:30พี่
แล้วตอนหลงอะพี่ติดต่ออะไรยังไงครับ
พอดีไปเจอป้ายเบอร์โทรพี่
เบอร์โทรใช่ไหมครับ
เบอร์โทรติดต้นไม้ไหมครับ
อ๋อแล้วก็เลยประสาน
ครับ
แล้วตกใจไหมทีแรกว่าเราจะออกได้ไหมยังไง
อ๋อกลัวเป็นมืดพี่ก็เลยลองโทรดูก่อน
ครับผม
ครับ
แล้วมาจากไหนครับเนี่ย
บ้านอยู่บ่อวินพี่ยังไม่เคยมา
ไม่เคยมาแล้วก่อนหน้านี้เคยมาเดินหรือเปล่าครับ
เคยพี่เคย
เคยมาอยู่ใช่ไหมครับ
ลูกชายก็มากับโรงเรียน
อ๋อครับผม
ครับ
แจ้งทีแรกนะครับ ตอนที่ว่าผู้พลัดหลงในป่าเขาแก้วนะครับ แล้วแจ้งประมาณกี่โมงแล้วประสานทางไหนบ้างครับ
แจ้งประมาณ5 โมง5 โมงกว่าๆครับ ก็ได้รับแจ้งจากศูนย์สว่างนะครับ ก็ให้ตรวจสอบผู้หลงป่าครับ ใน เขาไม้แก้วครับ ในเขาไม้แก้ว นะครับ แล้วก็ประสานงานพอดีเขาว13มาหาครับก็กู้ภัยด้วยกันว13มา
โทรมา
ก็ว่าจะมาร่วมด้วยว่าจะมาร่วมช่วยกันหานะครับ ก็พอดีได้ คนพื้นที่นะครับ ที่ว่าจัดวิ่งเทรลบนเขาแล้วก็
ผู้ช่วยอุ้ยใช่ไหมผู้ช่วยเขาเป็นผู้ช่วย
บนเขา อุ้ยนะครับผู้ช่วยอุ้ยนะครับ ก็เลยให้เขาโทรให้อยู่กับที่ครับ แล้วก็ไปตามตัวจนเจอครับ แล้วก็ลงมาจากเขาครับ
ครับ แล้วตอนนี้ทางคนที่หลงป่าก็
เดินทางกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ ปลอดภัยดีครับ
โอเคครับ